สวัสดีนะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องปอนคาวาอี้อีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม LoveLive! ALL STARS กันอีกแล้ว ก็วันนี้ LoveLive! ALL STARS ก็มีการอัปเดตกาชามาใหม่ก็คือการอัปเดตพิกอัพกาชานั่นเอง แล้วก็มีการอัปเดตเพิ่มเนื้อเรื่องความสนิทของนิจิ สกิมาตอนที่ สิบสี่ แล้ว ถ้างั้นเราจะมาดูทั้งสองการอัปเดตนี้กันน่ะมีการอัปเดตประมาณแบบไหนกันเนาะ โดยที่เริ่มจากแรกอย่างง่ายๆก่อนก็จะเป็นการอัปเดตนิจิซากิ นิจิซะ เออ นิจิซากิ ใช่ <laughs> การอัปเดตเนื้อเรื่องความสนิทของนิจิซากิเนาะ ก็คือตอนนี้มีการเพิ่มการอัปเดตมา ถึงตอนบทที่ สิบสี่ แล้วสำหรับ เก้า สมาชิกทั้ง เก้า คนเนาะ ก็จะมี ความสนิทบทที่ สิบสี่ ให้ทุกคนได้อ่านกันแล้ว ก็ถ้าใครเก็บได้ถึงบทที่ สิบสี่ แล้วก็ไปอ่านกันเนาะ ส่วนการอัปเดตล่ะ ในคราวนี้ก็เป็นการอัปเดต พิคอัปกาชา ซึ่งก็มาอีกแล้วนะจ๊ะสำหรับ พิคอัปกาชาในครั้งนี้ โดยก็มี สอง ตัวละคร ที่ลงสกูไอดอลใหม่มา สอง ตัวเนาะ ก็ได้แก่ฮานายโยะแล้วก็ไดยะจังเนาะ โดยที่หากหมุนกาชา สิบ ครั้งจะมีการการันตี เอส อาร์ สกูไอดอลหนึ่งใบเนาะ แล้วก็นอกจากนี้ทุกครั้งที่หมุนกาชาจะได้รับ shiny quartz สีเขียวเป็นของแถมด้วย ถ้างั้นเรามาดูที่สกูไอดอลใบแรกกันก็คือระดับ ยู อาร์ โคอิซุมิ นาฮาโยะ ก็จากลักษณะแล้วคือนางเป็นแบบ ชุดนางจะเป็นแบบยังไงอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ colorful ใช่คือแบบอุ๊ยสีสดใสน่ารักมาก โดยท่าพิเศษของนางก็จะเป็นการเพิ่ม Append เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ พิเศษในช่วง ห้า โน้ต ที่มีผลชั้นปีเดียวกันก็คือจะมีผลกับ สกูไอดอลที่อยู่ในชั้นปีเดียวกับนางเนาะ และส่วนเอกลักษณ์ก็ตามนี้เลย ใช่ ก็ถ้าใครชอบหรือเป็น เมนนางก็ ขอแนะนำนางไว้เลย เพราะว่านางชุดละครสวยมากๆ คือสวยจริงอ่ะ อันนี้คือยอมรับว่าแบบ เฮ้ย คือสวยมากอ่ะ สวยแบบ beautiful ต่อมาระดับ เอส อาร์ เนาะ ก็จะเป็นคุโรซาวะไดยะ ก็ท่าพิเศษของนางก็จะเป็นเพิ่ม Append เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ห้า โน้ต เป้าหมายในทีมย่อยทีมเดียวกัน แล้วก็ท่าพิเศษเอกลักษณ์จะเป็นประมาณนี้เลย ก็ไดยะก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งเนาะที่ชุดของนางเซตนี้จะเป็นเซตหนึ่งของอควาใช่ ก็ถ้าใครกำลังสะสมชุดของอควาในเซตนี้อยู่ก็อย่าลืมสะสมนางนะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับการอัปเดตในครั้งนี้ก็จะง่ายๆ ถ้างั้นเราไปดูที่พิกอัพกาชากันดีกว่าไป ก็จะอยู่หน้านี้เนาะ เกิดเข้ามาก็จะเจอเลย สำหรับพิคอัพกาชาในครั้งนี้ก็จะมีการสุ่มแบบสามรูปแบบเนาะ ใช่ แบบใช้ star เสียเงิน สิบ star ก็จะเป็นการสุ่มที่ใช้ star เสียเงินแหละ ใช่ <coughs> โอ้ย <coughs> สเลดเต็มคอเลย จำกัดวันละหนึ่งครั้งเนาะต่อหนึ่งวัน โดยใช้ star เสียเงินจาก star เติมมาแหละ พูดง่ายๆ ต่อมาการสุ่มรูปแบบที่สองคือการสุ่มหนึ่งครั้ง โดยใช้ star ฟรี ห้าสิบ star เนาะ แล้วก็การสุ่มรูปแบบที่สาม อันนี้จะการันตี เอส อาร์ หนึ่งใบขึ้นไปด้วยเนาะ จะเป็นการสุ่มกาชาสิบครั้ง โดยใช้ star ฟรี ห้าร้อย star เนาะ ก็ถ้าใครเป็น main ของสองตัวละครนี้ และคิดอยากจะสะสมชุดเซตนี้ของนางทั้งสองคนก็มาสะสมได้เนาะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับการอัปเดตพิคอัพกาชาก็จะง่ายๆอย่างนี้แหละ ไม่มีอะไรเยอะแยะตะแปะไก่เท่าไหร่ ใช่ ก็ที่จริงแล้วว่าช่วงนี้เราอาจจะไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ เพราะว่าโน้ตบุ๊กในการตัดต่อมันก็
いたいた。
พังไปหน่อยหนึ่งก็
あなたの顔を見なくちゃ
อาจจะตัดแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
一日が始まらないよ。
เพราะตัดในโทรศัพท์ใช่ ก็
今日もよろしくね。
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เราด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็มารีวิวง่ายๆ สบายๆ เนาะ บ๊ายบาย